Vanilla Sky ยัวนะคะทุกคน
ครับ
เรื่องนี้ต้องบอกก่อนว่าชื่อเรื่องว่า Beautiful Criminal นะคะทุกคนอยู่ใน readawrite นะ
อือหือ จ้า
เรื่องนี้เนี่ยเป็นรุ่นลูกของเรื่อง Falling in Love with Enemy ที่เราเคยเล่าไปแล้วซึ่งเป็นยุนมินเหมือนกัน
อ๋อ
อันเนี้ยเป็นรุ่นลูกอันนั้นคือไปเฟิ่งหลงกับคุณเดิมพันที่แบบเป็นอริกันแล้วสุดท้ายก็แบบลงเอยกันเนาะ
อ่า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 จำได้ละ อ่า อ่าอ่า ค่ะ
ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องของลูกเขานะคะ character แรกหรูหลันหรูหลันเนี่ยคือจีมิน ก็คือเป็นลูกสุดห่วงของป๊าป๊าสุดๆ เป็นลูกชายคนเล็ก คือเขามีพี่สาวอีกหนึ่งคนเนาะ แล้วคือในเขาเรียกว่าอะไร ในตระกูลของเขาเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 5 พี่น้องทุกคน ก็จะมี character ของ NCT อยู่ด้วยที่เป็นพี่เป็นน้องอะไรอย่างนี้อยู่เนาะ
อืม
เจ้าหลูหลันเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มี character ที่สวยๆเชิดๆหยิ่งๆแต่ว่าเขาเนี่ยชอบการแข่งขับแข่งรถมากๆคือแบบชอบความเร็วแล้วก็เป็นคนที่
อื ม อืม เป็นตัวดื้ออยู่
ชอบเอาชนะ รู้สึกว่าเป็นคนที่แพ้ไม่เป็น
อืม อือหือ
วันหนึ่ง ก็คือเพื่อนเขาเนี่ยคือ character ของคุณนำจุนชื่อว่าพี่เก๋อ
อืม
เขาเนี่ยก็ได้ชวนไอ้เจ้าหลูหลันเนี่ยไปเที่ยวบาร์แห่งหนึ่ง ซึ่งเขาเรียกว่าร้านตู้ปลา